ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับม ห้าทับสิบสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการหาโดเมนและก็เรนจ์นะคะ บางคนอาจจะเรียนมาแล้ว แต่ในขณะที่บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิดีโอทบทวนที่นักเรียนเรียนมาในชั้นม สี่ นะคะม ห้า ก็ก็เอามาใช้อีกนะคะ เอ่อก็ตามที่บอกนะคะ บางหัวข้อมันก็จะทับซ้อนกับในม สี่ ที่เคยเรียนมาบ้างแล้วเนาะก็จะเป็นข้อได้เปรียบของนักเรียนก็แล้วกันนะคะ อัดวิดีโอให้ในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในเรื่องของเวลา จาก ห้าสิบ นาทีเป็น สี่สิบ นาทีนะคะ คุณครูก็เลยกลัวว่านักเรียนบางคนจะ ไม่ได้ดูในกลุ่มไลน์ก็เลยจะไม่ได้เข้าเรียนนะคะ ก็จะเสียผลประโยชน์ไปนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แต่ในบางครั้งคุณครูก็อยากสอนสดก็อยากพบเจอกับนักเรียนนะคะ อยากคุย สารทุกข์สุขดิบเนาะ ก็จะส่งข้อมูลหรือว่าข่าวสารไปทางไลน์ให้นักเรียนเนาะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ ไม่ใช่สิไม่ใช่หัวข้อแรกเนาะเราเรียนมาหลาย อันแล้วอันนี้จะเป็นโดเมนและก็เรนจ์ของฟังก์ชันนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะเรียนการพิจารณาความเป็นฟังก์ชันนะคะ พิจารณาโดยโดยกราฟ โดยข้อสังเกตจากกราฟ พิจารณาจากนิยามและก็ การตรวจสอบตามนิยามเบื้องต้นนะคะ คราวนี้สิ่งสำคัญในหัวข้อของฟังก์ชันก็คือโดเมนแล้วก็เรนจ์นะคะ ตัวนี้จะนิยมออกข้อสอบเรียนต่อค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนนิยามของโดเมนแล้วก็เรนจ์ของฟังก์ชันที่เรียนมาในชั้นม สี่ นะคะ หาแบบเดียวกันกับโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้น ใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ นิยามก็คล้ายๆกันนะคะ โดเมนของความสัมพันธ์ก็คือเซตของสมาชิกคู่อันดับที่อยู่ใน F นะคะ ก็คือตัวหน้านั่นแหละโดเมนก็คือถ้าเป็นพิกัด x y โดเมนก็คือค่าของ x นะคะ พิกัดของ เรนจ์ก็จะเป็นพิกัดของ y นะคะ อันนี้ก็ ผ่านไปเร็วๆควรจะนักเรียนน่าจะเรียนมาแล้วอ่าอย่างเช่น ถ้าเป็นฟังก์ชันที่เป็นแบบแจกแจงสมาชิกไม่มีปัญหาก็จะหาง่ายหน่อยใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยโดเมนของ f มันก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ โทษทีค่ะ ก็จะเป็นเซตของสมาชิกตัวหน้าก็จะมีหนึ่ง มีสาม มีห้าแล้วก็มีเจ็ดนะคะ ส่วน range นะคะ ส่วน range ก็จะเป็น สอง สี่ หก แล้วก็แปดนะคะ ถ้าเป็นแบบแจกแจงสมาชิกแบบนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ มันจะก็จะตรงกับนิยามเลยเลยนะคะ ทีนี้มันจะมีปัญหาในตัวที่เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขซะส่วนใหญ่ แล้วข้อสอบก็จะไม่ออกแบบนี้ค่ะ แบบแบบแจกแจงสมาชิกนี่แทบจะไม่ออก แต่จะเจอในข้อสอบปลายภาคบ้างเล็กน้อยนะคะ ทีนี้แบบบอกเงื่อนไขก็จะพิจารณาได้หลายอย่างเลยครูจะเรียงจากง่ายไปหายากให้นักเรียนนะคะ แบบ original เลยก็คือเป็นการดูจากกราฟนะคะ อย่างที่บอกก็คือ ในหัวข้อนี้จะพยายาม สอนให้นักเรียนนึกภาพจากกราฟ ถ้าเกิดเอานึกภาพเป็นกราฟได้ การพิจารณาโดเมนกับ range มันจะเร็วนะคะ <coughs> อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เอ่อมันจะเป็นกราฟของ ฟังก์ชันเส้นตรงนะคะ วาดออกมาแล้วก็จะเป็นเส้นตรงนะคะ แต่บางคนก็นึกนึกในหัวได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการวิธีการหาโดเมนและก็ range ของกราฟของฟังก์ชันนะคะ โดเมน ตัวเนี้ยเวลาเราดูเราจะดู กราฟเส้นกราฟนะคะ เทียบ กับแกนอะไรคะ แกน x ตามนิยามนะคะ โดเมนก็คือดูค่า x range ก็คือดูค่า y ดังนั้น range ก็คือเราจะดูกราฟ เส้นของกราฟนะคะ เทียบแกนอะไรคะ เทียบแกน y ค่ะโอเค เดี๋ยวครูดูเวลา ไปด้วยปกติคลิปหนึ่งจะพยายามให้เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวนักเรียนจะเบื่อ อ่ะทีนี้อย่างเช่นเส้นกราฟตัวเนี้ย เราเห็นเรามันจะมีความลาดชัน เส้นตรงมันก็จะมีแค่ความชันเป็นบวกกับความชันเป็นลบนะคะ ถ้าความชันติดศูนย์ก็ขนานกับแกน x เนาะอย่างอันเนี้ย เพราะฉะนั้นเส้นตรงก็จะมีลักษณะเดียวกัน อย่างเส้นตัวนี้เราก็ดูเทียบกับแกน x ค่ะ นะ ศาสตร์รังสีมาที่แกน x นะคะฝั่งฝั่งบวกก็ได้ไปเรื่อยๆ ได้จนถึง บวก infinity เลยใช่ไหมคะ แกน x ฝั่งขวานะคะ ส่วนด้านซ้ายค่ะ นักเรียนก็ศาสตร์รังสีเส้นกราฟมาหาที่แกน x นะคะ เราจะพบว่าแกน x ไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไปจนถึงลบ infinity นะคะ ด้านนี้ก็จะไปบวก infinity เพราะฉะนั้นถ้าดูลักษณะการศาสตร์รังสีตรงนี้เราจะพบว่าโดเมนของฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ r ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไปได้เรื่อยๆจนถึง บวก infinity ด้านนี้ก็ไปได้เรื่อยๆจนถึงลบ infinity นะคะ ทีนี้ถ้า range ค่ะ ถ้า range เราก็ดูตัวนี้แล้วก็ศาสตร์เทียบมากับแกน แกน y ค่ะ สาดเทียบมากับแกน y เราก็จะพบว่า ค่าของ y เมื่อเทียบกับเส้นกราฟ มันเกิดเส้นกราฟขึ้นมาได้นี่ y ไปได้เรื่อยๆ จนถึงบวก infinity นะคะ แล้วก็ถ้าเราสาดรังสีมาด้านล่างนะคะ เราก็จะพบว่าค่า y ก็เป็นไปได้เรื่อยๆ ที่จะก่อให้เกิดเส้นกราฟนี่มาจนถึงลบ infinity เลย ดังนั้นเราก็จะได้ว่า range ของ f ก็คือ r เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนจะจำ pattern เลยว่าอ๋อถ้าเป็น <coughs> กราฟเส้นตรง ที่ universe เป็น r โดเมนกับ range ก็คือ r นะคะ ง่ายๆ นึกภาพไว้ในหัวนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ มาดูกราฟตัวนี้นะคะ กราฟตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆพาราโบลาตะแคงเอามาซีกเดียวนะคะ <coughs> ตัวนี้เราก็จะพบว่า เราก็จะพบว่าเส้นกราฟเนี่ยถ้าเทียบกับแกน x เนาะถ้าเทียบกับแกน x ตัวนี้ก็คือเลขเก้านะคะ ถ้าเรานับตามสเกลนะคะ นี่ก็คือเลขเก้า เราก็จะพบว่าค่า x มันจะเริ่มสตาร์ทที่เลขเก้านะคะ แล้วก็ถ้าสาดรังสีเส้นกราฟมาหาแกน x เราก็จะพบว่ามันก็จะสามารถ เป็นค่า x ไปได้เรื่อยๆ จนถึง x ที่เป็นลบนะคะ แต่ค่า x จะไม่เกินเก้าไม่เกินเก้านะคะ เพราะฉะนั้น ตามนี้เราก็จะได้ว่าโดเมนของฟังก์ชันก็คือ ลบ infinity มาจนถึง ปิดที่เก้า นะคะ นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราไปดูเส้นกราฟเมื่อเทียบกับแกน y นะคะ ตัวนี้ ตัวที่เป็น x เป็นเก้าเราก็จะพบว่าค่า x มันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะค่อยๆขยับมากขึ้นมากขึ้น นะคะ ตัวนี้มากขึ้นจนมาตัดที่เลขสามละ ทีนี้ มันไปได้อีกนะคะ ด้านนี้ นะคะ ถ้าสาดรังสีมาเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเส้นกราฟมันจะไปได้อีกจนถึงบวก infinity เพราะฉะนั้นค่า y ก็จะเป็นตั้งแต่ศูนย์เรียงตามแกน y ขึ้นไปจนถึงบวก infinity ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า range ของ f ก็คืออะไรคะ ปิดที่เลขศูนย์ไปถึงบวก infinity นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันที่กราฟวงกลมบ้างนะคะ เรียนภาคตัดกรวยมาแล้วในเทอมที่แล้วใช่ไหมคะ หรือกำลังเรียนเทอมนี้ไม่แน่ใจนะคะถ้าห้องปกติเขาจะเรียนในในม สี่ เทอมสอง แต่ห้องวมวจะเอาไปประกบกับเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ ถ้าเราดูตามนี้ ตัวนี้จะเป็นเลขสองนะคะ สเกลมันอาจจะเล็กอันนี้เลขสองลบสองก็คือวงกลมสองหน่วยนั่นเองค่ะนักเรียน วงกลมสองหน่วยเราก็จะพบว่าบางคนไม่อยากเขียนศาสตร์การศาสตร์รังสีก็ได้นึกภาพเอาก็ได้ค่ะ โดเมนโดเมนก็จะสตาร์ทตรงที่เนี่ยค่ะ ตรงตรงที่เป็นเป็น ตรงที่เป็นลบสอง ยาวมาจนถึงอะไรคะสองอันนี้คือค่าของแกน x นะคะเราก็จะได้ว่าโดเมนของ f ก็คือปิดที่ลบสองมาที่สองนะคะส่วน range ก็คือเส้นกราฟมันก่อเกิดขึ้นมาตั้งแต่ y เป็นอะไร ตั้งแต่ลบสองไปจนถึงอะไรคะสองนะคะเราก็จะได้ range ของ f คือ ปิดลบสองถึงสองนะคะ เห็นนะคะ หรือบางคนยังติดศาสตร์รังสีก็ได้ค่ะตัวนี้มาเรื่อยๆนะคะ ทั้งฝั่งบนแล้วก็ฝั่งล่างแต่ว่าทำแรกๆมันจะลายตานิดนึงแต่คุณครูพยายามทำให้นักเรียนอะ นึกภาพให้ได้ท้ายที่สุดเราก็จะทดน้อยลงนะคะอันนี้คือพิจารณาค่า x เราจะเห็นว่ามันสตาร์ทที่ลบสองยาวมาถึงสองนะคะ อ่าอยู่ระหว่างนี้ แล้วก็แกน y เส้นกราฟเทียบกับแกน y ค่ะ นะคะ เทียบกับแกน y อันนี้เป็นการนึกภาพในหัวนะคะแต่เวลาทำส่งจริงก็เห็นภาพก็ตอบได้เลยนะคะเราก็จะเห็นว่า y ก็จะอยู่ระหว่างลบสองถึงสองนะคะ ต่อไปค่ะหลายคนก็จะเริ่มนึกได้เร็วครูก็จะเริ่มศาสตร์รังสีให้ดูน้อยลงนะคะ ถ้าดู กราฟตัวนี้ที่มี absolute นะคะ absolute ตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แน่ๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามนี้ค่ะ นะเราก็จะพบว่า ค่า y ตรงนี้คือพิกัด พิกัดอะไรคะ ตัวนี้น่าจะเป็นลบสามใช่ไหมคะตรงดังนั้นจุดจุดต่ำสุดของเขาก็จะเป็นที่ลบสามกับลบสองเพราะฉะนั้นค่า ค่า y ค่า y จะต่ำสุดอยู่ที่ลบสองทีนี้ค่า x เราจะพบว่าเส้นกราฟมันเกิดไปได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะแสดงว่าเป็นค่า x ได้หมดเลยค่ะซ้ายกับขวา นะคะ ตัวนี้ครูเริ่มไม่สาดรังสีให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ว่า r โดเมนของ f ก็คือ r range ล่ะคะ range ดูที่ค่า y ค่ะค่า y จะสตาร์ทที่เลขลบสองใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนสูงขึ้นไป เลื่อนสูงขึ้นไปแต่ต่ำสุดจะจะต่ำอยู่ที่ลบสองนะคะเพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันนี้ก็คือปิดที่ลบสองไปจนถึง infinity นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะมาดูเส้นกราฟลักษณะแบบนี้แบบนี้เราเรียกว่าฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องเพราะว่ามันมีบางจุดที่จะทำให้ไม่เกิดเส้นกราฟนะคะบางจุดที่ไม่เกิดเส้นกราฟก็คือ กรณีที่ x เป็นอะไรคะเป็นหนึ่งนะคะกรณีที่ x เป็นหนึ่งมันจะทำให้ตัวส่วน error เส้นกราฟมันก็เลยไม่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขยายกราฟให้ดู อ่า อันนี้ครูจะขยายเส้นกราฟให้ดูนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่า เส้นกราฟของคุณครู ตรงนี้มันจะเว้นมันจะเว้นเลขอะไรไว้คะ ตรงนี้ค่ะ ค่า x ไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งได้มันไม่ก่อให้เกิดเส้นกราฟ นะคะแต่เป็นอย่างอื่นได้หมดเลยถัดจากเลขหนึ่งก็เริ่มมีเส้นกราฟได้เลยใช่ไหมคะ เนี่ย ถัดจากหนึ่งเอ้ยโทษทีค่ะถัดจากหนึ่งก็จะมีเส้นกราฟขึ้นมาด้านด้านซ้ายก็เริ่มน้อยกว่าหนึ่งนะคะไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นโดเมนของ f ก็คือ เป็นจำนวนจริงได้หมดทุกจำนวนยกเว้นเลขอะไรคะยกเว้นเลขหนึ่งค่ะมันจะทำให้เกิดฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องไม่มีเส้นกราฟนั้นเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเราพิจารณา range ค่ะ นะคะ range ดูเส้นกราฟเทียบกับ เทียบกับแกน y ใช่ไหมคะเส้นกราฟฝั่งนี้เมื่อเทียบกับแกน y ก่อเกิดได้ด้านนี้เมื่อเทียบกับแกน y ลงมาด้านล่างก็ก่อเกิดได้แต่มันจะมีจังหวะเว้นนิดนึง มันไม่สามารถที่จะเป็นค่าอะไรได้ค่ะถ้าถ้านักเรียนดูตามนี้นะคะ มันลงมาเส้นกราฟมันลงมาต่ำสุดต่ำสุดแล้วกำลังลู่เข้าหาเลขอะไรคะลู่เข้าหาเลขศูนย์ตรงนี้นะคะที่มันลู่เข้า นะคะ ลู่ เข้าเดี๋ยวนักเรียนเรียนลิมิตในเทอมสองนักเรียนก็จะแม่นยำขึ้นในการลู่เข้าลู่เข้าหาศูนย์แต่มีทางเป็นศูนย์ได้ไหมไม่ นะคะลู่เข้าหาศูนย์เฉยๆใกล้ใกล้มากๆแต่ไม่สามารถที่จะเป็นศูนย์ได้เพราะอะไรคะเพราะตัวเศษมันเป็นหนึ่ง ตัวเศษเป็นหนึ่งไม่ใช่ศูนย์ดังนั้นไม่มีโอกาสที่จะเกิดเป็นศูนย์ได้แน่นอนนะคะด้านนี้ก็ จะเห็นว่าเส้นกราฟมันตีบเข้าเรื่อยๆเหมือนกันค่ะลู่เข้าหาเลขศูนย์แต่ไม่ใช่ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้น เรนจ์มันจะเป็นอะไรได้คะเรนจ์ก็คือ r ยกเว้นเลขศูนย์นั่นเองค่ะ ยกเว้นเลขศูนย์ นะคะ อ่าทันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนพยายามศึกษาและก็บันทึก รายละเอียดพวกนี้ลงสมุดเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วแล้วเดี๋ยววันถัดไปนะคะเวลาคุณครู อัพแบบฝึกหัดลงให้นักเรียนจะได้ทำเป็นนะคะแต่เวลาทำไม่ต้องมาศาสตร์รังสี เหมือนคุณครูทำก็ได้นะคะนักเรียนดูอยากให้สามารถดูกราฟแล้วก็นึกภาพได้เลยว่ากราฟแบบนี้โดเมนคืออะไรเรนจ์คืออะไรนะคะ นั่นคือภาพเก่า อ่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชัน exponential บ้างค่ะ ฟังก์ชัน exponential นะคะ ตัวนี้นักเรียนจะสังเกตว่า range เป็นอะไรได้คะเอ้ย โทษทีค่ะ โดเมน โดเมนสามารถดูได้เลย เห็นไหมคะ กราฟเมื่อเทียบกับแกน x เป็นได้หมดเลยค่ะ x เป็นลบได้เลยนะคะ x เป็นบวกก็ทำให้ก่อเกิดเส้นกราฟได้เหมือนกัน ดังนั้นโดเมนไม่มีปัญหาค่ะ โดเมนก็คือ R ทีนี้เวลาเราพิจารณานะคะอ่ะเดี๋ยวครูครูจะขยายให้นิดนึง ขยายเส้นกราฟให้ดู เพื่อที่จะเห็น อันนี้ครูสั่งเป็นพิกัดแบบมุมฉากนะคะ จะได้ขยายทั้งแกน x แล้วก็แกน y ให้นักเรียนดู R นะคะ จะเห็นว่าตำแหน่งที่มันตีบนะคะ เดี๋ยวครูชี้ให้ดูเนี่ยตำแหน่งที่มันตีบ ถ้าดูไม่ดีเราจะมองว่ามันมันเป็นศูนย์ที่จริงไม่เป็นนะคะครูจะขยายกราฟให้ดูเห็นไหมคะ ยิ่งครูขยายมากเท่าไหร่ ยิ่งครูขยายมากเท่าไหร่ เรายิ่งจะเห็นว่ามันไม่ได้เข้า มันไม่ได้เป็นศูนย์นะคะ มันแค่เข้าใกล้ เข้าใกล้ เข้าใกล้มากที่สุด แต่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ เพราะ เพราะอะไรคะ เพราะตรงเนี้ยสองกำลัง x สองกำลัง x ถ้าถ้า x มันมากกว่าศูนย์ถ้า x มันเป็นศูนย์มันก็จะอยู่ที่หนึ่งถูกไหมเห็นไหมตัวนี้ศูนย์หนึ่งถ้า x เป็นศูนย์มันจะได้ y เท่ากับสองกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งเป็นจุดตัดใช่ไหมคะนักเรียนน่าจะเรียน exponential กันมาบ้างแล้วในม สี่ เสร็จแล้วถัดจากนี้พอมันมากขึ้น มันก็จะเพิ่มแบบทวีคูณเหมือนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า x เป็นตำแหน่งที่ติดลบนะคะ อันเนี้ยถ้า x เป็นตำแหน่งที่ติดลบ เช่น x เป็นลบหนึ่งมันจะได้ y เป็นสองกำลังลบหนึ่งท้ายที่สุดก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าค่า x ครูให้มันติดลบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เป็นค่า y ที่เท่ากับสองกำลังลบ x ท้ายที่สุดก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง x ใช่ไหมคะ เมื่อตัวเศษมันเป็นหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ค่า y มันจะเป็นศูนย์แค่ลู่เข้า มันทำได้แค่ลู่เข้า ลู่เข้าหาอะไรคะ ลู่เข้าหาเลขศูนย์แต่ไม่ใช่ศูนย์นะคะ แต่ไม่ใช่ศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะตอบเรนจ์ว่ายังไงคะ เรนจ์ของ f ก็คือจำนวนจริงโทษทีค่ะจำนวนจริงที่เป็นบวกอ่ะ เราก็จะเรียกว่าอะไรคะ เปิดศูนย์ถึงบวก infinity เห็นไหมคะ มันเข้าใกล้ศูนย์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจนถึงแกน y ค่าที่เป็นบวกด้านบนนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกกราฟออกได้เร็วๆ เราก็จะสื่อการหาโดเมนกับ range ได้เร็วๆ ตัวนี้โควิด สิบเก้า บอกได้เลยว่าการแพร่ระบาดของเขาก็คือใช้ pattern ของ ฟังก์ชัน exponential ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสหรือการค้นหาระดับภูมิคุ้มกันของมนุษย์หรือ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเกี่ยวกับ การแพร่ของสิ่งมีชีวิตเป็นฟังก์ชัน exponential หมดเลยนะคะ นักเรียนลองไปศึกษาทำโครงงานได้นะคะนักเรียน ทีนี้มาดูฟังก์ชันตรีโกณมิติบ้างค่ะตรีโกณมิติเราเดี๋ยวครูขยายให้ดูนิดนึง ขยายกราฟให้ดูนิดนึงนะคะ อ่า โอเคค่ะพอขยายกราฟเรายิ่งจะเห็นชัดว่า ค่าโดเมนอ่ะดูเร็วๆเลยโดเมนก็คืออะไรคะอ่าเห็นไหมคะเส้นกราฟเกิดขึ้นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปเรื่อยๆถึงลบ infinity บวก infinity เลยแต่ range ของ f มันจะแกว่งอยู่ที่อะไรคะ ปิดลบหนึ่งถึงหนึ่งเท่านั้นเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย อ่าในวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะฟังก์ชัน exponential อ่ามันจะแกว่งอยู่ที่แค่นี้ค่ะ ตีขึ้นตีลงตรงนี้อาจจะมีทศนิยมตำแหน่งนี้บ้างเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในช่วงปิดลบหนึ่งถึงปิดหนึ่งนะคะ หมดหรือยังอ่ายังอันนี้เป็นพาราโบลานะคะ พาราโบลา พาราโบลาถ้าดูตามนี้ดูเร็วๆได้อะไรคะโดเมนของ f เส้นกราฟ x เป็นด้านลบก็ก่อเกิดเส้นกราฟ x เป็นด้านบวกก็ก่อเกิดเส้นกราฟดังนั้นโดเมนเป็นได้ทุกจำนวนค่ะ ยกกำลังสองมันก็เป็นบวกได้อยู่ดีใช่ไหมคะเจ้า x ตัวนี้ก็คือจำนวนจริง อ่ะทีนี้ range ค่ะ range เราจะสตาร์ทตรงนี้ค่ะตรง x เป็นหนึ่งนะคะตรง x เป็นหนึ่งก็จะได้ range ของ f ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ปิดหนึ่งแล้วก็เส้นกราฟ เอ่อเกิดขึ้นเมื่อ y มากขึ้นนะคะก็ถึงบวก infinity นะคะ infinity ใช้ช่วงเปิดนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายมันคืออะไร หมดแล้วยัง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เอาเอาแค่หัวข้อนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันพฤหัสกูจะอัพกรณีที่พิจารณาอย่างอื่นให้อีกทีหนึ่ง นะคะวันนี้เอาหัวข้อแรกแบบ original ก็คือดูกราฟแล้วทุกคนต้องสามารถ มองและนึกภาพในหัวแวบออกมาเลยว่าโดเมนคืออะไร range คืออะไรนะคะ ทีนี้ในช่วงแรกอาจจะศาสตร์รังสีนะคะ อาจจะศาสตร์รังสีเอาแบบฝึกหัดที่ครูทำให้เมื่อกี้ไปลองทำดูปิดคำตอบไว้ศาสตร์รังสีในช่วงแรก พอศาสตร์รังสีในช่วงแรกๆเสร็จแล้วตัวหลังไม่ต้องศาสตร์รังสีให้นึกภาพ ให้นึกภาพในหัว ว่าเส้นกราฟอย่างเงี้ยโดเมนคืออะไร เรนจ์คืออะไรนะคะ และหลังจากนั้น ตามแต่ละหัวข้อครูจะพา วาดเทคนิคการวาดกราฟแบบเร็วๆให้นักเรียนเมื่อนักเรียนเกิดภาพในหัว วิธีการพิจารณาโดเมนในหัวเรนวิธีการพิจารณาเรนจ์ในหัวจากกราฟ นักเรียนจะสามารถหาโดเมนกับเรนจ์ได้เร็วขึ้นนะคะ ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าบางทีเราไปสอบเรียนต่อเนาะบางที อ่ามันเป็นพจน์ที่แบบ แบบบอกเงื่อนไข อันนี้เขาให้เป็นสมการอย่างนี้มา บางครั้งเราพิจารณาเอ๊ะไม่แน่ใจ ตัวที่จะทำให้เราชัวร์ที่สุดคือกราฟ ถ้าเราดูจากกราฟเป็นมันจะชัวร์มากเลยนะคะ โดยเฉพาะกราฟที่เราคุ้นเคย เราเห็นสมการปุ๊บรู้เลยว่าเป็นพาราโบลาหายิ่งเราหาจุดต่ำสุดอย่างนี้ได้ เรารู้เลยว่าจุดต่ำสุดคือค่า y ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเห็นขอบเขตค่า y ที่เป็นจุด minimum ได้ แล้วก็ศาสตร์ขึ้นไปด้านบนก็จะรู้ว่า range มันคืออะไรนะคะะฝากให้นักเรียนไปศึกษาแล้วก็เลคเชอร์เก็บไว้ในสมุดนะ เพราะว่าตัวแบบฝึกหัด มันจะมีตัวนี้อยู่ แต่ในหนังสือมันไม่มี เขาคิดว่านักเรียนเรียนมาแล้วในชั้นม สี่ คือคุณครูมองว่ามันจำเป็น ก็เลยเอามาสอนทบทวนให้นะคะอ่าสำหรับคาบนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าคุณครูอัพคลิปวิดีโอหัวข้อถัดไปให้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน